But it's too late now. I remember you and me.
หากใครสนใจแพทเกมที่มีทั้งไทยลีก 1 และไทยลีก 2 ให้ได้แข่งขัน แล้วยังมีทีมในไทยลีก 3 บางทีมอีกด้วย รวมถึงยังมีรายการฟุตบอล king cup และอาเซียนคัพให้ได้เล่นทีมชาติไทยให้ไปถึงฝัน รวมถึงลีกต่างประเทศที่มีการอัปเดตตลอดทั้งซีซั่น รายการการแข่งขันครบถ้วน หากใครสนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook Best TPL Pad หรือว่า Let's Go Pad นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอนเทนต์รายการฟุตบอล King Cup ล่ะครับ ถือว่าเป็นรายการที่เรารอคอยกันเลยนะ มาครับเข้าสู่คอนเทนต์ทีมชาติกันบ้างนะ มาเข้าสู่รายละเอียดกันเลยครับ อย่างที่แอดได้โพสต์ในแถบชุมชนไปครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกทีมชาติที่จะมาแข่งขันครับ แล้วก็เลือกชุดนักเตะแล้วเนาะ ซึ่งอย่างแรกคือเซตนักเตะเนาะ ปกติเนี่ยก่อนที่จะเล่นรายการทีมชาติเนี่ยก็จะมีให้เพื่อนๆช่วยกันเลือกนักเตะ แต่คราวเนี้ยแอดก็จะมาสอบถามเพื่อนๆเนาะว่าจะให้ใช้นักเตะเซตปัจจุบันหรือว่าเราไปเลือกนักเตะกันเอง แต่เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็เลือกใช้นักเตะเซตปัจจุบันที่อาจารย์มาซาทาดะอิชิอิเลือกไปเล่นในรายการ King Cup ที่ผ่านมาแล้วเนาะ แอดก็ใช้นักเตะเซตนั้นครบทุกคนเลยนะครับ และโหวตที่2ครับเป็นการโหวตทีมชาติที่จะมาเข้าร่วมเล่นในรายการนี้ครับ ซึ่งตอนแรกที่แอดโพสต์ไปเนี่ยก็จะมี 4 ทีมเนาะ ก็จะมีทีมชาติที่ชนะการโหวตตามนี้เลยครับ มีอินโดนีเซีย ญี่ปุ่นและทีมชาติจีนนี่แหละเป็น 3 ทีมที่ชนะการโหวตแหละครับ แต่พอแอดเข้ามาดูในรายละเอียดการแข่งขันอีกทีแล้วเนี่ยมันก็ เล่นให้เหมือนสมจริงกับรายการ King Cup ที่เราจัดจริงๆไม่ได้แหละครับ มันเลือกน้อยสุดคือ 8 ทีมแหละครับเขาเนี่ยเป็นผลพวงที่ทีมที่โหวตต่ำลงมาอีก 4 ทีมเนี่ยได้เข้าร่วมรายการด้วยครับ มีทั้งเกาหลีใต้ ซาอุดิอาระเบีย เวียดนาม และรัสเซียล่ะครับ โอ้โห ตึงๆ ทั้งนั้นเลยนะ โดยรวมแล้วเนี่ย top เอเชียเนี่ยมาเล่นในรายการนี้เพียบเหมือนกันนะ แล้วก็มีอาเซียน 2 ทีม แล้วมียุโรป 1 ทีมล่ะครับ โอ้โห ถือว่าน่าสนใจมากนะ และอีกอย่างหนึ่งครับ ครั้งก่อนที่เราจัดกันเนี่ยแอดจะจัดในรูปแบบแบ่งกลุ่ม ซึ่งแอดอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ เราจะมาจัดในรูปแบบน็อกเอาท์บ้างแล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นการจัดที่แตกต่างไปจากเดิมล่ะครับ มาดูกันครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะได้ไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่านะในรายการ King Cup ล่ะครับ เช่นเคยครับ เจ้าภาพก็คือทีมชาติไทยแหละเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแอดจะใช้สนามไหนในจังหวัดใดในการแข่งขันบ้างล่ะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่น่าตื่นเต้นนะ นานๆทีจะทำทีมชาติสักทีล่ะครับ จากที่เห็นในผังการแข่งขันเนี่ยนัดแรกครับเราต้องเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียก่อนเลยล่ะครับ ถือว่าเป็นการแข่งขันน็อกเอาท์นะ แพ้เท่ากับตกรอบนะครับ เราเจอกับอินโดนีเซียและอีกคู่หนึ่งที่เจอกันก็คือทีมชาติญี่ปุ่นและทีมชาติจีนล่ะครับ ก็มาดูกันล่ะครับ ถ้าเราชนะอินโดนีเซียว่ารอบต่อไปเนี่ยเราจะเจอญี่ปุ่นหรือทีมชาติจีนครับ โอ้โห ตึงๆทั้งนั้นจริงๆล่ะครับในส่วนระดับการเล่นเนี่ยแอดอะปรับระดับการเล่นไปที่5ดาวนะแอดไม่อยากปรับไปเยอะกว่านี้ครับไม่งั้นมันจะตึงเกินครับเดี๋ยวเราจะสู้ไม่ได้นะเดี๋ยวมาดูประวัติรายการ king cup กันหน่อยเนาะนี่แหละครับเดี๋ยวแอดจะขึ้นทำเนียบแชมป์ล่ะครับว่าทีมชาติใดเคยเป็นแชมป์มาบ้างเนาะและทีมชาติใดได้แชมป์มากที่สุดซึ่งทีมชาติไทยเนี่ยก็เป็นแชมป์มากที่สุดล่ะครับและอีกอย่างก็คือในครั้งที่ผ่านมาครับครั้งที่50ทีมชาติไทยก็สามารถคว้าแชมป์รายการ king cup ได้ล่ะครับโอ้โหถือว่าผ่านมาสดๆใหม่ๆเหมือนกันนะมาครับว่าแล้วเราก็มาเข้าสู่การแข่งขันกับทีมชาติอินโดนีเซียกันเลยดีกว่าล่ะครับในเรื่องชุดการแข่งขันครับเดี๋ยวเราใช้เป็นชุดสีน้ำเงินเนาะในส่วนอินโดก็เป็นชุดสีแดงขาวแล้วกันครับมาดูในเรื่องของแผนการแข่งขันกันครับซึ่งแผนการแข่งขันนะครับแอดก็จะยึดหลักแผน 11 ตัวจริงที่อาจารย์มาซาตาดะอิชิอิใช้ในรายการ king cup ครั้งล่าสุดนะซึ่งแผนก็ตามนี้แหละครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องคำนึงก็คือความฟิตของนักเตะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนี่แหละครับที่ต้องคำนึงเป็นพิเศษแหละครับซึ่งความฟิตเนี่ยโอ้โหศศลักษณ์ครับไม่ฟิตแบบนี้ก็ไม่สามารถลงได้เลยนะและตัวแทนเนี่ยโอ้โหอภิสิทธิ์ก็ไม่ค่อยฟิตเหมือนกันแต่ว่าก็คงต้องใช้ล่ะครับลงมาแทนศศลักษณ์เนาะอีกหนึ่งคนที่ไม่ฟิตก็คือวีระเทพป้อมพันธ์ล่ะครับซึ่งตำแหน่งเนี่ยโอ้โหหาตัวแทนยากเหมือนกันนะก็คงต้องใช้เป็นวิลเลียมไวเดอร์เชอร์และการมายืนเป็นตัวรับตรงนี้เนาะแล้วก็วรชิตเนี่ยก็จะเป็นตัวเคลื่อนเกมแล้วกันกองหน้าตัวเป้าก็มีอาการไม่ค่อยฟิตเหมือนกันนะซึ่งแอดอาจจะต้องพิจารณาในการเปลี่ยนล่ะครับคิดว่าจะเปลี่ยนเป็นปรเมศอาจวิไลมายืนแทนสุประชัยใจเด็ดแล้วกันเนาะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็ยึดหลักตามความเป็นจริงได้ไม่เหมือน 100% หรอกเนาะแต่สิ่งที่แอดอยากให้เพื่อนๆโฟกัสก็คือความสนุกที่เราได้ทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาล่ะครับไม่ต้องไปซีเรียสเนาะว่าต้องเหมือนความจริงเป๊ะๆอะไรขนาดนั้นล่ะครับนี่แหละเซต11 ตัวจริงที่แอดจะใช้เจอกับทีมชาติอินโดนีเซียในนัดแรกของรายการ king cup แอดจะใช้นักเตะเซตนี้เลยครับและพี่เจชนาทิพย์ก็สวมปลอกแขนกัปตันทีมมาดูกันว่าพี่เจเนี่ยจะพาเพื่อนๆน้องๆไปถึงรอบชิงและชูถ้วยกันได้หรือเปล่าล่ะครับเหมือนความเป็นจริงล่ะเนาะและส่วนสนามการแข่งขันเนี่ยแอดก็เลือกไปที่สนามของจังหวัดสุพรรณบุรีล่ะครับถือว่าเลือกตามโหวตเลยแล้วกันนะในนัดถัดไปเพื่อนๆอยากให้ไปสนามที่ไหนก็สามารถเม้นใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับแอดก็พยายามจะให้เล่นได้ทั่วประเทศไทยแหละครับแต่ว่าสนามของแอดเนี่ยมันก็มีไม่ครบจริงๆนะใช้สนามแห่งนี้ในการเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียนัดแรกเลยล่ะครับมาครับฟุตบอลรายการ king cup ระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติอินโดนีเซียนัดแรกล่ะครับ Let's go มาครับที่สนามจังหวัดสุพรรณบุรีล่ะครับ ในฟุตบอลรายการ king cup ล่ะเนาะนัดแรกครับต้องเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียและแฟนๆครับ มา support กันเต็มสนามเต็มอัฒจันทร์ล่ะครับโอ้โหฟุตบอลรายการทีมชาติเนาะช่วงหลังเนี่ยทีมชาติไทยก็ไปเล่นที่ต่างจังหวัดเยอะเหมือนกันล่ะครับแอดมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ มานัดแรกในรายการ king cup ล่ะครับ มาครับหลังจากปลุกใจด้วยเพลงชาติไทยไปแล้วก็นักเตะทั้งสองชาติได้ทำการจับมือกันแล้วครับ นี่ครับ11นักเตะตัวจริงเนาะก็พยายามยึด11นักเตะตัวจริงจากที่อาจารย์มาซาติดะอิชิอิใช้ในรายการ King Cup ล่ะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนตามความฟิตกันบ้างล่ะครับ ในส่วนทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งชาติที่แข็งแกร่งนะในละแวกอาเซียนเนี่ยเขาก็ท็อปเหมือนกันล่ะครับ ก็ไม่ใช่งานง่ายเนาะนัดแรกเนี่ยแล้วนัดต่อไปเนี่ยแอดบอกได้เลยว่าทีมชาติจีนและทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยแข็งทั้งคู่แหละครับโอ้โหสนุกแน่นอนนะ มาครับเกมเริ่มครับ ที่ชนาทิพย์ให้มาตรงกลางที่ปรเมศครับวันนี้ได้รับ บทแทนสุภชัยครับผิวหนีมาได้ครับโยกมาที่มิเกลสันฝ่ามาสุพนัทครับด้านในมีคนเดียวนะแล้วจังหวะนี้มิเกลสันเติมมาแล้ว โยกเข้าในครับและเลือกที่จะยกเข้ามามงทิ้งมาได้ เป็นบอลโต้กลับของทีมชาติอินโดนีเซียกันบ้างครับอัสนาวีกัปตันทีมนะ คล็อกเลือกที่จะยกมาจังหวะนี้เอเลียสล้มลงไปครับกรรมการไม่ว่าอะไรอภิสิทธิ์ เอกนิตเป็นบอลของทีมชาติไทยจังหวะนี้วรชิตไม่ทันละครับ และเป็นโต้กลับของอินโดนีเซียบ้างครับและยกมาจังหวะนี้เอเลียสชนกันล้มลงไปแล้วจังหวะนี้ต้องเคลียร์ไม่ได้ชนเสา โอ้จังหวะนี้เป็นจังหวะไม่เข้าใจกันล่ะครับ มาดูว่าจังหวะนี้ ออกมาทางฝั่งซ้ายแล้วยกมาหลุดเหมือนกันนะเอเลียสล้มลงไปแล้วบอลมันก็กระดอนมาแล้วได้จังหวะยิงพอดีครับ โอ้โชคดีที่เขายิงไปชนเสานะเกือบโดนประตูขึ้นนำแหละครับสำหรับทีมชาติไทยในบอลทีมชาติไทยบ้างเอกนิษฐ์ปัญญาให้มาที่ปรเมศครับปรเมศก็โดนแย่งแต่จังหวะนี้เอกนิษฐ์ 50-50 ล้มลงไป เป็นบอลของทีมชาติอินโดนีเซียโต้กลับมาอีกแล้วครับจังหวะนี้เอเลียสกระแทกเสียฟาวล์แล้วครับเล่นเร็วแล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหเฉียดอีกแล้ว อินโดจังหวะเน่งๆ2จังหวะแล้วนะครับ ดูครับเขาชิงกันโอ้โหพยายามตัดเกมแล้วนะแล้วเขาเล่นฟรีคิกเร็วแหละครับจับแล้วกดจังหวะนี้หลุดกรอบไปนิดเดียว ดำดานี่ให้มา แล้วเหมือนจะจับยาวครับโจนาธานแย่งมาได้ให้มาสุพนัทฝั่งขวามีมิเกลสันเติมมาแล้วแล้วมีเพื่อนรออยู่ช่องนี้ครับปรเมศครับ <laughs> แต่มีแบ็กก่อนละครับวิ่งตัดแต่ว่าปรเมศไปแย่งมาได้ปรเมศครับจังหวะนี้และปรเมศเลือกที่ตบมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหไปฉลับกองหลัง โอ้โหเป็นเตะมุมเหรอครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี้ได้ลุ้นเหมือนกันนะสำหรับทีมชาติไทยเตะมุมโดยพี่เจชนะทิพย์เปิดเข้ามาแล้วแบ็กกอดเขาตัวสูงแล้วครับแต่ว่าแถว2มีเอกนิษฐ์จับเปิ้ลมาแล้วปรเมศยิงโอ้โหติดเซฟ เป็นจังหวะลุ้นของทีมชาติไทยบ้างนะครับ โอ้พอมาได้เล่นคอนเทนต์ทีมชาตินี่แล้วมาเจอกับทีมชาติตึงๆเนี่ยมันก็สนุกเหมือนกันนะนี่ครับเอกนิษฐ์แล้วยิงจังหวะนี้โอ้โหหลุดบล็อกมาได้แต่ว่าก็ไม่ผ่านผู้รักษาประตูของอินโดนีเซียแหละครับ เป็นพี่เจครับเปิดมุมอีกหนึ่งครั้งเปิดเข้ามาแล้ว เคลียร์มาได้แหละครับต้องระวังลูกโต้กลับของอินโดนีเซียนะจังหวะนี้ นี่แหละครับมิเกลสันดักได้เช่นเดียวกันแล้วแทงมาช่องนี้ชนะทิพย์จับได้แล้วจะยิงก็ไม่ผ่านอาหารแหละครับ เคลียร์ออกข้างไปครับโอ้ช่วงท้ายครึ่งแรกนี่ทีมชาติไทยก็โหมหนักเหมือนกันครับ มิเกลสันทุ่มมา สุพนัท ให้มาที่มิเกลสันมิเกลสันมีช่องชนะทิพย์ลองดีจังหวะนี้โอ้โหเป็นข้างต้องยิงด้วยขวาจังหวะนี้ก็เข้ามือครับ เป็นการตัดเกมของอินโดนีเซียแล้วมาแล้วครับโต้กลับอัสนาวีเติมมาแล้วครับฝั่งซ้ายอัสนาวีตัดเข้าในแล้ววนมาที่ยิงไม่เข้ากรอบ โอ้โหการโต้กลับของอินโดนีเซียแต่ละจังหวะนี้ได้ลุ้นตลอดเลยนะ โอ้ดูครับอัสนาวีรอครับมีช่องครับโอ้โหเบอร์ 9คนนี้ก็ไม่ธรรมดานะของอินโดเขาเนี่ย รูปเกมนี่ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ เราก็ไม่ได้เป็นต่อเขามากเลยนะจากแผนการเล่นในครั้งครึ่งแรกเนี่ยแล้วก็จะจบครึ่งแรกแล้วนะครับทดเวลา1นาทีเท่านั้นและกรรมการเป่าจบทันทีแล้วครับโอ้โหเป็นครึ่งแรกที่สนุกเลยนะครับในรายการ king cup นัดแรกมาเดี๋ยวมาลุ้นครึ่งหลังกันว่าใครจะได้เข้ารอบต่อไปแล้วครับ มาครับชมเกมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ ชนะทิพย์ฝากมาที่วรชิตวรชิตให้เอกนิษฐ์ โอ้โหถือว่าแดนกลางของอินโดเขาก็แน่นครับแต่ว่าเอกนิษฐ์ใช้ทักษะเฉพาะตัวหนีมาได้แล้วเรียกฟาวล์แล้วครับ เนี่ยเอกนิษฐ์ปัญญาบังแล้วก็แตะหนีมาได้ครับยังใช้ทักษะเรียกฟาวล์ได้นะ จังหวะนี้เป็นฟรีคิกครับเดี๋ยวเล่นสั้นๆแล้วกัน โอ้อินโดนีเซียนี่มีขยับตัวบ้างแล้วนะครับ อภิสิทธิ์ครับให้เอกนิษฐ์ปัญญาครับรอเพื่อนเติมครับจังหวะนี้เอกนิษฐ์อภิสิทธิ์มาแล้วด้านในมีปรเมศล่ะครับเปิดไปติดบล็อกแล้วเอกนิษฐ์ยังเกี่ยวให้เพื่อนได้อยู่อภิสิทธิ์ โอ้มันเปิดไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าแบ็กกอดเขาตัวสูงนะ ก็ต้องพยายามแหละครับอินโดก็ถือว่าแพ็คหนักเลยแล้วจังหวะนี้เขาดักได้เสียตำแหน่งด้วยครับอภิสิทธิ์แล้วจะโต้กลับ ให้มาเฟอร์ดินานด์ต้องระวังลูกโต้กลับของอินโดนะครับแล้วจังหวะนี้ไม่ผ่านเอเลียสและชนาทิพย์เอาบอลขึ้นมาได้โจนาธานเล่นชนาทิพย์ อีกไหมจังหวะนี้ก็เรียกฟาวล์ได้แหละครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูตัวสำรองกันหน่อยดีกว่านะ ซึ่งฝั่งขวาเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบครับสุพนัทวันนี้แกไม่ฟิตด้วยนะแล้วก็กองหน้าเนี่ยแอดมองว่าปรเมศก็ยังเงียบครับคงต้องใช้เป็นสุประชัยใจเด็ดลงมาแทนละกันเนาะถึงแม้ว่าไม่ฟิตแต่ว่าก็มาช่วงท้ายครึ่งหลังเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเกมได้ละครับเปลี่ยน2คนเนาะ มาครับสุประชัยและเจริญศักดิ์ครับแทนปรเมศและสุพนัท อภิสิทธิ์ให้มาที่เอกนิษฐ์ครับ พยายามจะใช้ทักษะ ดวลกับแบ็คของอินโดนีเซียแล้วหนีมาได้ครับเอกนิษฐ์ด้านในมีสุประชัยครับเอกนิษฐ์ใช้ความเร็วโอ้โห เตะเลยยังไงยังได้อยู่แล้วเอกนิษฐ์โดนเคลียร์กรรมการไม่เป่าฟาวให้ด้วยแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้วรชิต ให้มาเอกนิษฐ์อินโดนีเซียเริ่มใช้บอลหนักครับตัดมาตรงกลางก็ไม่มีใครแล้วครับเคลียร์ออกมา เอเลียสใช้ความสูงใหญ่ดักมาได้ แล้วชนาทิพย์ดีดมาถึงสุประชัยจังหวะนี้โอ้โหอาหารมาซ้อนได้ครับ เคลียร์มาได้ครับสำหรับอินโดนีเซียเป็นบอลเซตจากแดนหลังครับแล้วครอสขึ้นมาต้องระวังนะครับแบ็กกอดเติมมาเฉยเลยครับอินโดนีเซียน่าจะเปลี่ยนแบบแผนการเล่นนะให้กองหลังเติมมาช่วยแหละครับ ปฏิวัติเปิดขึ้นมา สุภชัยหลนล่ะครับ วอชให้ไปที่อาฮาน ลัมดานี่ครับจังหวะนี้ ล็อกจังหวะนี้ไวเดอร์เชอร์ตัดเกมได้สวยให้มาสุภชัยให้ไปชนะทิพย์ฝั่งขวามีเจริญศักดิ์ที่มีความเร็วมาแล้วครับเจริญศักดิ์วงกรกระชากมาแล้วครับเจริญศักดิ์ใช้ความเร็วมาแล้วยิงโอ้ไม่เข้า แอดกำลังจะพูดเลยว่าเรียบร้อย อะไรครับเนี่ยโอ้โหดูครับ หลุดมาแล้วเจริญศักดิ์วงกรกระชากมาแล้วครับคนเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครแล้วยิงหลุดไปเฉยเลย เสมอต่อเวลานะครับทำอะไรไม่ได้ถึงจุดโทษนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วครับแล้วมีเหลืองย้อนหลังจนได้ครับซายูริครับ น่าจะเป็นการทำฟาวล์เอกนิษฐ์นะเตะแบบน่าเกลียดมากเลยครับไม่โดนบอลเลย โอ้ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายอย่างที่คิดไว้จริงๆครับในการเจออินโดเนี่ย ถ้านะต่อไปเจอถ้าเราเข้ารอบแอดต้องเล่นเปลี่ยนแผนการเล่นแหละครับเจอทีมเก่งๆก็ต้องเล่นรับแน่นอน ทดเวลา3นาทีเท่านั้นแหละครับคอร์สออกมาแบ็กกอดขึ้นหน้ามาเฉยเลยครับแล้วจังหวะนี้จ่ายไม่ติดติดมิเกลสันแล้วก็เป่าจบเกมไปเลยล่ะครับ90นาทีทำอะไรกันไม่ได้ครับไปต่อครับที่ต่อเวลาครับคู่นี้90นาทีเนี่ยเรามีโอกาสการยิง3ครั้งเข้ากรอบ2นะในขณะที่อินโดนีเซียเนี่ยมีโอกาสยิง3ครั้งแต่ไม่เข้ากรอบเลยนะครับมาเข้าสู่การต่อเวลากันเลยดีกว่าครับโอ้โหเกมนี้อาจจะมีดราม่าก็ได้นะ มาครับเริ่มเกมต่อเลย นักเตะแอดก็ใช้ชุดเดิมอยู่แล้วครับเอกนิษฐ์ครับฝั่งซ้าย โอ้โหเอกนิษฐ์แกเร็วจริงๆนะจังหวะนี้เอกนิษฐ์ หนีมา2จังหวะนี้เขาต้องมาซ้อนแหละครับคืนหลังไปติสนาเปิดขึ้นมาก็ไม่มีอะไรเอเลียสมงให้วรชิตไม่ดีแล้วครับจังหวะนี้ แล้วโตมาแล้วครับจังหวะนี้ไหลมา ไม่ผ่านครับดักได้เจริญศักดิ์ ทำหมู6ในช่วงท้ายครึ่งหลังนะเสียดายมากเลยแล้วโต้กลับมาแล้วครับจังหวะนี้เอกนิษฐ์จี้ครับเอ้าจังหวะนี้เหมือนจะหลุดครับเอกนิษฐ์ตัดเข้ามาที่สุภชัยไม่ถึงอีก โอ้โหมาดักไว้ได้อีก อภิสิทธิ์ให้มาชนะทิพย์ให้พี่วรชิตครับวรชิตขอร้องปั่นโค้งๆก็ไม่ผ่านเซฟของทิสนาแล้วครับ โอ้โหถือว่าเกมนี้ ยิงอินโดยากเหมือนกันล่ะครับ ดูครับแล้วแบ็กกอดเนี่ยเขาขึ้นหน้ามาเลยนะ อภิสิทธิ์ครับให้มา ชนะทิพย์ โอ้จะจบ ครึ่งแรกแล้วนะครับจังหวะนี้ชนะทิพย์แทงช่องนี้สุประชัยก็ไม่ผ่านแล้วครับโอ้โหเซนเตอร์ของอินโดนี่เขาอ่านเกมดีจริงๆนะครับแล้วก็กรรมการครับ เป่าจบต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกไปแล้วครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้นครึ่งหลังกันต่อ แอดจะเปลี่ยนแผนนะครับจะส่งอนันต์ยอดสังวานมาแทนเอกนิษฐ์นะแล้วโยกพี่เจชนาทิพย์เนี่ยไปฝั่งซ้ายแล้วกันในส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยแอดจะโยกมิเคลสันมายืนแล้วฝั่งขวาเนี่ยแอดจะส่งเป็นสุพนันบุรีรัตน์ลงมาแล้วครับต้องพยายามเปลี่ยนเกมนะมาครับเข้าสู่การทดเวลา ครึ่งหลังกันต่อเลยครับมาครับเหลืออีกครึ่งเดียวครับมาดูกันว่าใครจะได้ก้าวสู่รอบต่อไปแล้วครับโอ้อินโดเขาเริ่มเกมมาเขาหวดขึ้นมาด้านหน้าเลยมาดูของเรากันบ้างครับชนาทิพย์จ่ายติดแล้วครับจังหวะนี้เป็นทุ่ม มิเกลสันครับทุ่มมาชนาทิพย์ครับโอ้โหสุภชัยวิ่งก้มหัวแล้วครับชนาทิพย์ก็ต้องคืนไปก่อนวรชิตเบิ้ลมาอนันต์เห็นช่องนี้ดีดมาที่สุภชัยหลุดมาอีกแล้วแต่เขาก็มีเอาแต่จังหวะนี้สุภชัยแย่งมาได้แล้วยิงเรียบร้อยครับเอาจนได้ครับ ทีมชาติไทยครับโอ้โห ต้องเป็นเขาแล้วครับสุภชัยใจเด็ดยิงในช่วง โอ้โหทดเวลาครึ่งหลังเลยครับ โอ้เฮกันลั่นสนามแล้วครับดราม่าตั้งแต่นัดแรกเลยครับสำหรับทีมชาติไทย เอาจนได้ครับเป็นความผิดพลาดของเซนเตอร์อินโดนีเซียครับเขาดีมาทั้งเกมครับแต่จังหวะเนี้ย มาโดนกระแทกเสียหลักไปเองนะนี่ครับอนันต์ครับดีดมาแล้วเนี่ยเขาจับบอลแล้วโดนแย่งเลยครับโอ้โหเสียเหลี่ยมให้กับสุภชัยจนได้นะเขาดีมาทั้งเกมจริงๆนะตัวเนี้ย โอ้โหแล้วได้แอสซิสต์เหมือนกันนะสำหรับอนันต์ที่เพิ่งลงมาครับเนี่ยเห็นช่องครับ เหลี่ยมเขาดีกว่าจริงๆนะเนี่ยมาบังได้แล้วแต่มาตัดเข้าในแบบนี้ก็เสร็จแล้วครับแล้วสุภชัยเนี่ยยิงดีด้วยครับ โอ้เอาจนได้ครับได้ประตูในช่วงเวลาแบบนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะสำหรับอินโด เขาก็ สู้หนักแหละครับแล้วจังหวะนี้ต้องระวังนะครับเกี่ยวได้เอาได้ฟาวล์แล้วสำหรับทีมชาติไทย ฟรีคิกครับเดี๋ยวเล่นสั้นๆนะเอเลียสดอเลาะ ให้ไปที่สุพนัน ให้มา เจริญศักดิ์เห็นครับยกมาหลุดไหมอนันต์หลับหน้าจังหวะนี้ เสียงเชียร์มาเลยครับได้ประตูแล้วสำหรับทีมชาติไทย ทิสน่าครับเปิดมา จังหวะนี้ ล้นมาที่อนันต์แล้วมีสุประชัยวิ่งทำทางไปอีกแล้วหลุดมาอีกแล้วสุประชัยใจเด็ดหลุดมาแล้วครับสุประชัยหลุดมาแล้วแล้วยังไงสุประชัยไม่เข้าอีกแล้ว คิดว่าจะปิดกองแล้วครับ โอ้โหอนันต์ลงมานี่แทงสวยๆ2จังหวะเลยแล้วสุภชัยเนี่ยหลุดกับดักล้ำหน้ามาได้แล้วพามาเองแล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหเฉียดเสาไปนิดเดียวแล้วครับ ปิดกองไม่ได้สำหรับสุภชัยใจเด็ด อะไรกันครับเนี่ยเรายิงปิดกล่องไม่ได้เราก็ต้องอย่าเสียนะครับไม่งั้นนี่จุดโทษนี่ลำบากนะครับเปิดขึ้นมาแล้วสำหรับอินโด ดักได้ครับโอ้โหแล้วหลังเขาเหมือนจะลอยเหมือนกันนะเพราะว่าเขาบุกสู้แล้วครับมาอนันต์อีกแล้วครับฝั่งขวาเหมือนจะมีครับยกให้เจริญศักดิ์โอ้โหเหมือนจะแรงแต่จังหวะนี้ ทันครับตกเข้ามาก็ไม่ผ่านจิสน่าล่ะครับ ทดเวลา1 นาทียังไงกรรมการเป่าจบล่ะครับทีมที่เข้าสู่รอบต่อไปคือทีมชาติไทยแบบดราม่าสุดๆล่ะครับ ยิงในนาทีที่ตองหนึ่งเลยครับสุชัยใจเด็ดครับโอ้โหถึงแม้ว่าวันนี้ไม่ค่อยฟิตแต่ก็ต้องใช้เขาจริงๆล่ะครับ โอเคเกมหน้าว่ากันใหม่ครับโอ้โหเกมนี้ยังตึงเกมหน้าจะเป็นยังไงวะเนี่ย มาดูสถิติหลังเกมกันบ้างครับนี่แหละครับเรามามีโอกาสยิงเยอะในช่วงครึ่งหลังนะยิง6เข้ากรอบ4เป็นประตู1ในขณะที่อินโดนีเซียยิง3ไม่เข้ากรอบเลยแหละครับ Man of the Match วันนี้แน่นอนครับเป็นสุภชัยใจเด็ดเนาะที่ลงมาซัดประตูชัยให้กับทีมได้เลยครับไปลุยกันต่อมาดูกันว่าเราจะเจอกับจีนหรือญี่ปุ่นล่ะครับ นี่แหละครับโอ้โหอีกคู่หนึ่งนี่เขาก็ยื้อกันจนทดเวลาบาดเจ็บเหมือนกันครับเป็นทีมชาติญี่ปุ่นสามารถชนะทีมชาติจีนได้1-0นะแล้วก็อีก2คู่ในอีกฝั่งหนึ่งก็คือทีมชาติเกาหลีใต้สามารถชนะทีมชาติซาอุดิอาระเบียได้3-0และทีมชาติรัสเซียสามารถชนะทีมชาติเวียดนามได้2-0ล่ะครับเดี๋ยวไปดูกันที่รอบน็อกเอาท์ครับนี่แหละครับเราต้องเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นนะในรอบต่อไปและอีกฝั่งหนึ่งก็คือทีมชาติเกาหลีใต้ต้องเจอกับทีมชาติรัสเซียครับโอ้โหสนุกนะครับพอมาจัดการเล่นแบบนี้แล้วอ่ะและนัดที่เจอกับญี่ปุ่นเนี่ยแอดต้องเปลี่ยนรูปแบบการเล่นครับขนาดเจออินโดนีเซียเนี่ยเรายังยากลำบากที่จะชนะเลยนะและญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเขาอันดับหนึ่งในทวีปเอเชียนะแอดต้องเล่นเกมรับล่ะครับและต้องรัดกุมมากกว่านี้หลายๆเท่าเลยนะนี่แหละครับนัดต่อไปเป็นรอบรองชนะเลิศในการเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นเนาะโอเคครับนี่คือ EP แรกและ EP เปิดของรายการ King Cup ล่ะครับโอ้โห เกมแรกก็ดราม่าแบบสุดๆเลยนะในการเจอกับอินโดนีเซียนัดต่อไปเนี่ยยิ่งกว่านัดชิงอีกเจอกับญี่ปุ่นแหละครับโอ้โห ไม่อยากจะนึกเลยว่าเจอกับญี่ปุ่นจะเป็นอย่างไร แต่ว่าเราก็ต้องมาในรูปแบบการเล่นที่รัดกุมแหละเนาะเราเจอญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ต้องใช้แท็กติกให้มันมากขึ้นแหละครับ แต่แอดเชื่อมั่นในนักเตะและการทำทีมของอาจารย์มาซาทาดะอิชิอิแหละครับว่าเราต้องไปให้ถึงฝั่งฝันให้ได้ละครับ และนี่คือทั้งหมดของ EP ที่ 1 เป็น EP เปิดเนาะแอดก็เล่น 1 แมตช์ก่อนละกัน มาดูกันครับว่า EP หน้าในการเจอญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อนๆอยากให้แอดไปใช้สนามที่ไหน สามารถเม้นกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกมกับญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับแอดบอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนและแอดก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยติดตามคอนเทนต์นี้ไปจนจบเลยนะแอดมองว่าน่าจะเป็นคอนเทนต์ที่สนุกคึกคักแน่นอนแหละครับขนาดเจออินโดยังขนาดเนี้ยแล้วเจอญี่ปุ่นจะขนาดไหนล่ะครับสำหรับ EP แรกแอดขอตัวจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะก่อนจากครับแอดไม่ขออะไรมากเนาะก็ฝากเพื่อนๆคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้กับช่อง RUOZIL แอดก็ฝากกดติดตามให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยเนาะว่าเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคอนเทนต์ลักษณะแบบนี้ต่อไปล่ะครับซึ่งคอนเทนต์หลักเนี่ยแอดก็ทำสโมสรฟุตบอล BK RUOZIL FC อยู่เนาะตอนนี้ก็อยู่ในไทยลีกกำลังลุ้นแชมป์อย่างดุเดือดเลยนะ ตอนนี้ก็ยังเป็นจ่าฝูงของตารางอยู่ล่ะครับ ก็เข้าสู่ซีซั่นที่ 3 แล้วเนาะแล้วก็จะมีรายการฟุตบอลทีมชาติสอดแทรกเข้ามาแบบนี้ตลอดล่ะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันเนาะรายการต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นอาเซียนคัพที่เราจะมาเล่นล่ะครับก็ถือว่ายาวๆเนาะสำหรับรายการฟุตบอลทีมชาติ และก็รายการฟุตบอลสโมสรรวมถึงซีรีส์น้อง V6 Junior เนี่ยเพื่อนๆถามมากันหลายคนมากเลยนะ ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าจบในการทำสโมสรฟุตบอล BK RUOZIL เสร็จเนี่ยแอดจะไปทำน้อง V6 แน่นอนนะ แต่สำหรับวันนี้ในรายการฟุตบอล king cup นัดแรก EP แรกแอดก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันใน EP ต่อไปในการเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นล่ะครับ สวัสดีครับ
And on and on we'll go.